สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ แบบวิธีง่ายๆเลยนะคะ เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยให้ยากเลยค่ะ ใช้1ซองนะคะ ที่ยายปันบำรุงเอาไว้นะคะ เราจะไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยยายปังก็เตรียมน้ำไว้10 ลิตรค่ะยายปังก็จะใช้2อย่างนะคะ จะเป็นกาแฟนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เราก็ใช้กาแฟนะคะ1ซอง เทลงไปเลยนะคะ ในน้ำ10 ลิตรนะคะ ในกาแฟนะคะก็จะมีไนโตรเจนสูง โพแทสเซียมฟอสฟอรัสทำให้พืชผักของเราเร่งการเจริญเติบโตทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกแมลง เพราะว่าในกาแฟของเราก็มีกลิ่นฉุนนะคะยายปังก็จะใช้กาแฟ1ซองเลยค่ะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ เทลงไปเลย ต่อมายายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังของเรานะคะ ก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะยายปังก็จะเอาใส่ลงไป3ฝานะคะ เราก็คนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ ให้เข้ากันให้ดี รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้รดได้หมดค่ะ นี่นะคะละลายดีแล้วนะคะ เราก็ไปรดกับพืชผักของเราได้เลย นะคะที่ยายปานใช้รดไปนะคะพริก ใบเขียวใบงามมากเลยนะคะ แล้วก็ออกผลดกด้วยเนาะออกดอกดีมากเลยนะคะยายปังก็จะมารด เลยนะคะ นะคะใช้รดเลย หรือท่านผู้ชมนะคะจะใช้ที่ฉีดพ่นก็ได้ค่ะ ยายปังก็จะใช้รดแบบนี้เลย ง่ายดีเนาะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ ใช้รดนะคะ สัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะ บำรุงเอาไว้เลยนะคะ ส่วนผักชีนะคะที่ยายปานปลูกไว้นะคะใบเขียวใบมันเงางามมากเลยนะคะยายปานก็จะใช้รดเลย ใบสวยใบงามมากเลยค่ะ โตเร็ว ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมนะคะ ใช้รดเลยค่ะ พริกนะคะ ถ้าเกิดมีอาการใบเหลืองแบบนี้ใช้บำรุงเอาไว้เลยนะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับที่เราปลูกพืชอยู่ในกระถางสวนผักหน้าบ้านหลังบ้านเล็กๆเนาะ นะคะใช้ได้เลยกาแฟ1 ซองนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลัง เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยให้ยากเลยค่ะ หาได้ง่ายๆ ลองทำใช้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ